เดอะ เคลฟ ริเวอร์ไลน์เจ้าพระยาวงศ์สว่าง คอนโดมิเนียมใหม่ วิวโค้งน้ำเจ้าพระยา เติมเต็มชีวิตให้สมบูรณ์แบบ ผสานสุนทรียภาพแห่งการใช้ชีวิตเหนือสายน้ำ ที่ตั้งโครงการบนถนนพิบูลสงคราม อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรีค่ะ สะดวกสบายทุกการเดินทาง ด้วยทำเลใกล้รถไฟฟ้า MRT สายสีม่วง สถานีวงสว่าง และสถานีแยกติวานนท์ เดินทางเชื่อมต่อถนนหลักได้หลายเส้นทาง ทั้งถนนวงสว่าง เชื่อมเข้าถนนรัชดาภิเษก ถนนกรุงเทพนนทบุรี เชื่อมเข้าถนนงามวงวาน และถนนรัตนาธิเบศร์ต่อเนื่องไปยังพื้นที่อื่น โดยผ่านทางสะพานพระราม 7 สะพานพระราม 5 สะพานเจษฎาบดินทร์และสะพานพระนั่งเกล้า อีกทั้งยังอยู่ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอก สู่ย่าน CBD ใจกลางเมืองได้อย่างสะดวกสบายค่ะ แวดล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิต ทั้งห้างสรรพสินค้า เช่น บิ๊กซีวงสว่าง เกตเวย์บางซื่อ เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ เอสพลานาดงามวงวาน เดอะมอลล์งามวงวาน ใกล้สถานศึกษา เช่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ โรงเรียนสตรีนนทบุรี โรงเรียนโยธินบูรณะ โรงเรียนราชินีบน ใกล้สถานพยาบาล เช่น โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น โรงพยาบาลบางโพ โรงพยาบาลนนทเวชเป็นต้นค่ะ เดอะ เคลฟ ริเวอร์ไลน์เจ้าพระยาวงศ์สว่าง พัฒนาบนที่ดินประมาณ 2 ไร่กว่า เป็นคอนโดมิเนียม high-rise สูง 36 ชั้น จำนวน 1 อาคาร มีห้องพักอาศัย 598 ยูนิต และร้านค้า 2 ยูนิต พร้อมที่จอดรถรองรับ 236 คัน โครงการมีแบบห้องให้เลือก 2 แบบคือ แบบ Exclusive One Bedroom พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น 24.61 ตารางเมตร แบบ Exclusive Two Bedroom พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น 42.62 ตารางเมตร การออกแบบห้องพักเน้นฟังก์ชันการใช้สอย ให้ทุกพื้นที่ใช้งานได้สะดวกค่ะ อยู่อาศัยสบายได้ความรู้สึกโปร่งโล่ง การออกแบบตัวอาคารเปิดรับลมธรรมชาติ และ take view โค้งน้ำเจ้าพระยา พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการ ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองยุคใหม่ ทั้งสระว่ายน้ำบริเวณชั้น 7 และชั้น 36 ที่สามารถมองเห็นวิวเมืองมุมสูงได้เต็มตา sky lounge fitness room ล็อบบี้ ห้องสมุด ห้องสันทนาการ co-kitchen และพื้นที่สวนสีเขียวขนาดใหญ่กว่า 1,875 ตารางเมตร เข้าออกโครงการด้วยระบบ key card access บริเวณโถงทางเข้าชั้น 1 ระบบ video door phone ระบบ digital door lock ที่ประตูทางเข้าห้องพักทุกยูนิต พร้อมบริการฟรี Wi-Fi บริเวณล็อบบี้ชั้น 1 ค่ะ The Cape of Riverline คอนโดมิเนียมวิวโค้งน้ำเจ้าพระยา ในราคาที่คุณสัมผัสได้ เริ่มต้น 1,790,000 บาท พัฒนาโครงการโดยบริษัทพยาพาณิชย์ Property จำกัด สนใจสอบถามรายละเอียดโทร 1172 หรือเว็บไซต์ cmc.co.th.